เวลาการทำธุรกิจบนออนไลน์เนี่ยนะครับหลายคนน่ะชอบคาดเดาและมักจะมีคำถามว่าผมอยากทำออนไลน์ครับ อาจารย์โค้ช แต่จะขายอะไรดีเคยมีคำถามอย่างนั้นไหม อยากทำอ่ะแต่ไม่รู้จะขายอะไรดีวันนี้ผมจะเปิดเผยเคล็ดลับให้คุณเห็นนะครับว่าการขายของออนไลน์นะครับอย่าคิดเอาเองจงใช้ตัวเลขสถิติเพราะมันมีเครื่องมืออยู่เครื่องมือหนึ่งที่ผมเรียกว่า Google Tripple Google Tripple เครื่องมือนี้นะครับเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์ว่า มีคนต้องการจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมอยากให้ท่านปรับ mindset อย่างนี้ก่อน Google เอาตัวท่านเอง เวลาเคยใช้ Google ใช่ไหมครับ <laughs> เวลาใช้ Google ล่าสุดอะใช้ Google ทำอะไรล่าสุด
เปิด
search หา
หาเพลง
เพลงนะคือต้องการฟังเพลงอะไรบางอย่างใช่ไหมก็เลย search หาเพลงอ่ะเราใช้อะไร
ค้นประวัติบุคคล
ค้นประวัติบุคคลคนชื่ออาจารย์ป่ะ <laughs> อยากรู้ว่าความต้องการอะไรบางอย่างนะ การที่คนไปค้นหา Google ทุกคนเหมือนกันคือมีความต้องการ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะขายสินค้า เราก็เพียงแค่เอา keyword นั้นเหมือนกันถ้าเกิดคนที่ต้องการ ซื้อ LED เขาก็จะค้นหาคำว่าไฟ LED ถูกไหม การที่ค้นนั้นไม่ได้เขาค้นหลับตาเมื่อคืนฝัน เห็น LED แล้วก็มาค้นนะไม่ใช่ไหมแสดงว่าเขามีความต้องการอยากจะซื้ออยากจะตรวจสอบราคาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ส่วนใหญ่อยากซื้อเพราะมันเป็นสินค้าคำว่า LED มันไม่ใช่เพลงนะ เพราะฉะนั้นผมมีตัวเลขอันหนึ่งเราเรียก เครื่องมือบอกเครื่องมือก่อนเราเรียกว่าชื่อว่า Google Keyword Planner นะครับ Google Keyword Planner เนี่ยเป็นบริการของโปรแกรมโฆษณาของ Google AdWords เป็นบริการที่ใช้ฟรีนะใช้ฟรีท่านสามารถไปสมัครไป search หาได้นะจดไปได้เลย Google Keyword Planner มันมีหน้าที่ทำอะไรนะครับทุกๆครั้งที่คนในโลกนี้นะครับ เขาไปค้นหาความต้องการอะไรบางอย่าง Google เขาจะเก็บเป็นสถิติไว้นะครับเก็บไว้นะครับอันเนี้ยเขาก็เลยบอกมาผมก็ลองไปค้นครับเมื่อกี้ไฟ LED นะครับปรากฏว่าผมไปค้นเรียบร้อยแล้วนะครับท่านดูตัวเลขนี้ ครับ นี่คือปริมาณการค้นหาต่อเดือนเท่าไหร่ฮะ
2 9
190,000 190,000 ครั้งต่อเดือนนะครับนี่คือปริมาณการค้นหาแสดงว่ามีคนสนใจสินค้านี้เยอะไหมเยอะนะครับ ต่อทีนี้เยอะแล้วทำไงต่อนะครับนี่แหละคือความสำเร็จ กับคนสำเร็จและคนไม่สำเร็จ คนสำเร็จต้องเอาสิ่งที่เป็นข้อมูลไปต่อยอดไปสร้างโอกาสทางธุรกิจได้ วันนี้ท่านรู้แล้วนะ ท่านกลับไปเนี่ยท่านไปลองฝึกแบบนี้เลย ลองไป search หาสินค้าแล้วเอามาใส่ใน Google Keyword Planner search หาสินค้าแล้วใส่ใน Keyword Planner ดูว่าอะไรที่มีความต้องการสูงๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับมีอีกโปรแกรมหนึ่งครับมีอีกโปรแกรมหนึ่งครับ ผมก็ใช้อันเดียวกันเนี่ยแหละครับ ไฟ LED มา search นะครับ ไฟ LED เห็นไหมไฟ LED มา search เฉพาะคำว่าไฟ LED ตัวนี้นะครับ มีปริมาณการค้นหาเท่าไหร่ครับ 4,400 ครั้ง เฉพาะตัวนี้เลยนะครับ แล้วแนวโน้มเป็นยังไง ท่านสังเกตกราฟนี้ให้ดีนะ คือทุกปีอ่ะมันจะมีช่วง drop ลงแล้วก็ขึ้น drop ลงแล้วก็ขึ้น drop ลงแล้วก็ขึ้นอันนี้เป็นไงครับ drop ลงเพราะฉะนั้น step ต่อไปคืออะไรครับ ขึ้น ขึ้นเพราะอะไรมันใกล้จะถึงช่วงเทศกาลแล้วนะเพราะอันนี้มันคือช่วงเดือนอะไรนะครับ เราก็มาดูได้นะครับ เห็นไหม นะ October นะอันนี้ November แล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นต่อไป อันนี้คือ November นะ สังเกตนะ จะเหมือนกันคล้ายๆกันทุกๆปีนะครับเหมือนกันทุกๆปี นะกราฟมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ตลอดเพราะฉะนั้น โปรแกรมตัวนี้นะครับทำให้เรารู้ว่าสินค้ามีแนวโน้มคือมีเทรนด์อยู่ในตลาดไหม เทรนด์นี้ก็คือกระแสนิยมนึกออกไหมอะไรที่มันจะขายดีก็คือมันต้องมีกระแสนิยมนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันมีกระแสนิยมหรือมีเทรนด์อยู่ ถ้าจะให้ท่านขายสินค้าตัวนี้ท่านจะขายไหม ขายไหม ขายสิผมก็ต้องขายนะเพราะเราเห็นอยู่แล้วว่าเฮ้ยกราฟมันเป็นอย่างนี้ตกเดี๋ยวมันก็ขึ้นแต่ว่าถึงแม้มันตกช่วงนี้มันก็ขึ้นแล้วมันยังอยู่ใน ใช่ไหมมันชันหัวขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นป๊อปขึ้นนั่นแสดงว่าคือปริมาณมันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆใหญ่มันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วโปรแกรมนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งอะไรรู้ไหมมันสามารถบอกได้ด้วยว่าใครเป็นผู้นำตลาดนะครับใครเป็นผู้นำตลาดเราก็แค่ไปคลิก นะครับอันนี้ผมเช็คละตูมคลิกมาก็เจอเจ้านี้ อันนี้คือเป็นผู้นำตลาดอันดับหนึ่งในการขาย LED เมืองไทยเลยนะ LED Ribbon ราคาขายเท่าไหร่ครับ 1,500 บาทนะม้วนข้างบนนะ 1,500 บาทข้างล่างนี่จะเป็นม้วนใหญ่นะครับ 5,000 แล้วก็ 10,000 นะครับโอเค